เราแบกได้พี่น้อง คุณอ่ะ หนักอยู่บ่ดิ โอ้โหเราคือแบกไหนเหรอ
อืม
โอ้พี่น้องหนักอยู่บ่บ่หนักหรอบ่ โอ้บ่หนักปานใดพี่น้องเอ้ยป้า
บ่นัก
คนแข็งแรงได้ส่วนเผ่านี่
รู้เนาะ
เนาะดุมันอีหลีพี่น้องคุณอ่ะ แข็งแรงอีหลีป้า แข็งแรงดุมันอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี ตักน้ำไปใส่บ่
โอ้นี่แบกน้ำมาใส่เนาะพี่น้องเนาะปอ พูดน่ะ
เอาขึ้นขึ้นสูงเนาะ
แข็งแรงเนาะ
โอ้ ระวังตกเด้อ
แข็งแรงแล้วคือบอกเฝ้า เฝ้ารถปอแข็งแรงเนาะ ปอเบิ้งเนาะฮะพี่น้อง
ขึ้นขึ้นทั้งเทิง
ปอ
โอ้ย
ยี่สิบโลบุขึ้นได้ดิฮะยี่สิบโลขึ้นได้ดินะ เอาเอาเร็วขึ้นมาขึ้นมา หนักบ่หนักบ่ ฮะ โอ้ป้าพี่น้องปุ่นอ่ะ